มันสะกดไว้ คุณเดชน่ารักเยี่ยมเลยตอนนี้รู้แล้วว่าทำไม ฉันถึงยกให้เธอไปถึงหัวใจย่อถึงผมเคยพูดว่าผมไม่รัก แต่รู้ไหมว่าอันที่จริงผมน่ะโคตร รักคุณน่ะ คุณบอกว่าผมน่ะติดมากมาย แต่ถ้าคนเข้าไปข้างใน คุณจะรู้ว่าผมจริงใจนะท้องฟ้าวันนี้มันดูมืดมิด พระอาทิตย์คงจะหยุดพัก แต่ว่าใจของผมไม่หยุดรักคุณหรอก ก็คนอย่างคุณน่ะมันน่ารักผมเลยอยากทำความรู้จักเลยยกให้คุณหมดทั้งใจอ่ะ ก็ไม่รู้มีกี่วิธี ให้ฉันได้พ้นผ่านค่ำคืนนี้ ไม่อยากพานอนละเมอคิดถึงเธอมันทรมานเธอรู้ไหม เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันดีไหม ให้ฉันไปวิ่งเล่นข้างในหัวใจ จะทำให้เธอนั้นรักฉัน ก็เธอน่ารักแค่เฮียเลย ใครจะทนไว้เพียงแต่ส่งยิ้มใจละลาย ก็เธอน่ารักแค่เฮียเลย ไม่ต้องสงสัยว่าทำไม ใครถึงตกหลุมรักเธอเธอน่ารักแค่เฮียเลยทำฉันหลงไหลดึงมันสะกดไว้ ก็เธอน่ารักแค่เฮียเลย ตอนนี้รู้แล้วว่าทำไม ฉันถึงยกให้เธอไปทั้งหัวใจ ให้เธอไปถึงหมดหัวใจ ให้เธอไปถึงหมดหัวใจ ให้เธอคนเดียวรู้ไหม Two three มาให้ยก
ยกน้ำยกฟ้ายกอะไรมาเปรียบเทียบกับหัวใจของ
ยกอะไรมา ยังมันไปไม่ได้หรอก
ช่างคนธรรมดาช่างฝัน
ไม่มีเงินตราลงเท่าแก่แหวนเพชรแหวนทอง
ไงจะสวมใส่
ฉันมีแต่ใจที่เต็ม
ลอย
แต่ยกให้เธอไป
โอ้ย
ก็อยู่ที่เธอจะตัดสินใจว่าจะรับฉันเข้าไปข้างในหัวใจเธอหรือเปล่าได้เลย ก็ไม่รู้มีกี่วิธี ให้ฉันได้พ้นผ่านค่ำคืนนี้ ไม่อยากเพ้อนอนละเมอคิดถึงเธอมันทรมานเธอรู้ไหม เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันดีไหม ให้ฉันไปวิ่งเล่นข้างในหัวใจ จะทำให้เธอนั้นรักฉัน คุณเดชน่ารักเฮียเลยใครจะทนไว้ เพียงเดชส่งยิ้มใจละลาย คุณเดชน่ารักเฮียเลย ไม่ต้องสงสัยว่าทำไม คนไทยถึงรักเธอ คุณน่ารักเฮียเลยทำฉันหลงไหลดึงมันสะกดไว้
Hey.
คุณเดชน่ารักเฮียเลย ตอนนี้รู้แล้วว่าทำไม ฉันถึงยกให้เธอไปทั้งหัวใจ ให้เธอไปถึงหมดหัวใจ ให้เธอไปถึงหมดหัวใจ ให้คุณเดชไปทั้งใจ เย้
Hey.
Hey,
คุณ
night,
ชาล
night,
ี
see you today. I'm very very happy. Okay, คุณ เดช
Thank you.
take care my friend ด้วย
Hey.
โอเค
Okay, for sure. Thank you so much, Charlie.